เอาไปนี่คือพลังของป้อมปืนนี่ดอกละหมื่นกว่าครับ ยิงเข้าไป 6 นัดเอาที่เอามาดิพี่วัวเอียงยิงให้หงายเก่งเลยวัวคุง เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับบี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon Nest Classic นะครับผม วันนี้มาบอก skill Bowmaster แล้วก็วิธีการเล่นกด skill อะไรไงนะครับ อันนี้หมีเล่นเป็นสายกายภาพนะ อันดับแรกเพื่อนๆต้องอัพ Archer skill ให้40 ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไปอัพ skill ของ Bowmaster ไม่ได้นะครับ สายหนึ่งคือสายโจมตีกายภาพ สาย 2 คือ magic หมีเล่นสายซ้ายสุดคือสายกายภาพนะครับ เพราะว่าสาย magic หมีลองแล้วมาคล่องตัวก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ OP เหมือนมือถือมันเบามากเลยนะครับหมีก็เลยขออนุญาตมาเล่นสายซ้ายก็คือสายโจมตีกายภาพก็คือตั้งป้อมนะครับ แต่ว่าสายซ้ายมันจะไม่ค่อยคล่องตัวอะไรมันช้ามากเลยนะ บางทีถ้าเราโดนมอนลุมหรือว่าถ้าเราเอาตัวรอดไม่ดีก็ตายง่ายๆเลยครับ แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงโซโล แต่ถ้าเกิดเราไปลงดัน nest อย่างเงี้ยมันลง 4 คน เดี๋ยวตัวเราจะมี passive ยิงไกลด้วยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอเลเวล40 รอถ้า Arrow Bear แบเล็กเนี่ยครับตะกี้ที่มันยิงรัวๆ อันเนี้ยมันจะช่วยได้เยอะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีก็อาจจะต้องใช้ท่าฝั่งขวาของ magic เนี่ยมาช่วยวน skill ไม่งั้นมันไม่ทันจริงๆหมีลองแล้ว แต่ของใส่เราก็เน้นเป็นโจมตีกายภาพไปนะครับ เพราะว่า magic เราเอาแค่มาคั่น skill มากกว่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของใส่ต่างๆ ก็คือเซตเซอร์บารัสนะครับ ก็เซตเซอร์บารัสก็พยายามเปิด ใส่ครบเซตมันจะได้โจมตีได้ status เยอะมาก แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเปิดออฟของด้วยนะครับ พยายามเน้นก็คือ AGI นี่เพราะ AGI ภาคนี้มันจะได้ค่าคีกับคี damage ครับ คือตอนนี้ค่าคีหมีไปอยู่ที่เดี๋ยวหมีเป็นให้ดูนะ นี่คีหมีไปอยู่ที่ 60%เรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดสมมติตัวของ Bowmaster เนี่ยคีสัก 70-80%ขึ้นไปแค่นี้ก็คือ damage แรงเบอร์ครับ ต้องพยายามติดคีทุกดอกให้ได้นะครับ P Attack ก็ควรจะทำให้แรงด้วย แต่ก็อย่างที่หมีบอกก็คือเราก็ควรจะต้องแบบทำคีเป็นหลักเลยนะ ก็คือเน้น AGI นะครับ AGI ก็ได้มาจากการใส่ธนูเซอร์เบรัสนะครับทั้งพวกอาวุธแล้วก็ประดับเห็นไหมประดับทุกชิ้นเลยหมีจะเน้น AGI แต่ถ้าเป็นแหวน2วงหมีจะเน้นคีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ช่วยแล้วก็ค่าคีก็หามาจากซิล ก็พยายามใส่ซิล32ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ AGI พยายามเน้นใส่เลือด2ช่องด้วยนะเพราะว่าตัวเราค่อนข้างนิ่มนะครับยังไงก็ตายง่ายอ่ะคือยังไงก็พยายามหาเลือดนะครับ ซิลที่เราควรจะต้องโฟกัสก็คือท่าตั้งป้อมก็คืออันนี้ครับแต่ว่าราคาค่อนข้างแพงตอนนี้นะแต่ว่าพยายาม search ตลาดบ่อยๆบางทีคนเขาไม่รู้อาจจะขาย30แล้วก็ซื้อเลยครับ ท่านี้ก็คือเป็นท่าตั้งป้อมจะบวก damage เพิ่ม 20% ฟรีๆเลยก็สมมุติถ้าเกิดตอนนี้หมียิงติดคี 13,000 ใช่ป่ะ 20% ก็เกือบ 20,000 อ่ะ อันนี้สามารถซื้อใช้ยาวได้เลยครับเพราะว่าต่อให้เรามีอีกท่าใหม่หรือท่าอะไร ถ้าเป็น Bowmaster ก็ยังใช้ท่านี้ยาวอย่าง end game เลยนะครับเพราะมันเป็นท่าที่แรงที่สุดของเรานะครับ ต่อไปซิลที่ควรหาก็คือบวก AGI แล้วก็คีเน้นแค่2อย่างแล้วก็ไปใส่ HP 2 อันมันจะมี ซิลอันนึงเป็น HP แล้วก็ซิลอันนึงเป็นวิทเสร็จแล้วก็อีกอันนึงที่ควรจะหาก็คือP Attack แค่นี้ครับหลักๆแต่จะใส่ INT ก็ได้นะแต่ว่าหมีก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่จริงๆ INT ตอนนี้เราเอามาเพื่อขัดท่ามากกว่า ถ้าเกิดสมมติตอน40เรามีอีกท่าหนึ่งก็อาจจะไม่ต้องใช้ skill พวก magic แล้วครับก็ใช้แค่กายภาพอย่างเดียวจบแล้ว ตอนนี้ไม่วนไม่ทันจริงๆอะนะ เฮ้ย Max HP ขาย35ที่ถือว่าถูกมีซื้อเลยดีกว่าวะปกติมีเจอ HP นี่ขาย60 70 80หมดเลยนะ ถือว่าถูกไม่รู้ว่าเดี๋ยวมีซื้อก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ตัวมีเลือดหมื่นต้นๆเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยว่าซิล HP เนี่ยมันของดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมีใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวถอดพวก reset ไปเลยครับกับ stun เนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี่ใส่ HP โหเลือดขึ้นมาเกือบ 14,000 อ่ะคือเห็นมากบอกแล้วมันของมันดีครับ HP เนี่ย เดี๋ยวหมีจะต้องไปถอด stun ออกแล้วก็ไปใส่ P Attack ตรงนี้ครับ stun เราไม่ต้องใช้ แต่ทำไมหมีใส่เพราะว่าหมีได้ฟรีมันช่องมันว่างก็เลยใส่ไปก่อนประมาณนี้นะครับ เอา damage แบบแรงๆก็ไม่มีอะไรมากครับพยายามทำค่าคีให้สัก 70-80% ขึ้นไปแล้วก็ทำ P Attack 2,000 แค่นี้ก็โหดโคตรแล้วอันนี้ฉายาใส่เลเวล32ฉายาฟ้ามาได้ status เยอะสุดแล้วก็ใส่ไปก่อนนะครับอย่าลืมไปเอาปีกสีฟ้าใส่ด้วยนะบวก P Attack 70 ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำการเล่นนะครับก็เวลาจะสู้เราก็ buff ทั้งหมด3 buff ถูกไหม เสร็จแล้วทำไงต่อครับอันนี้หมีจะกด skill 1ให้โดนแรงก่อนแล้วก็กระโดดยิงเสร็จแล้วก็ skill 2ครับยิงให้ล้มแล้วก็ skill 3อันนี้เราจะชาร์จยิงที6นัดเลยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำให้ ฝั่งตรงข้ามล้มขึ้นมาเนี่ยจะใช้ท่าที่ยิงโดดๆยากครับมันเข้ามาตีเราตายแน่นอนเสร็จแล้วก็ skill 4หยอดแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูจังหวะถ้าเราได้ยิงแบบเราไปลงเน็ตก็เอา skill 4ยิงก่อน อันนี้มีผู้มีพูดถึงถ้าเราไปโซโล่คนเดียวก็เล่นประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็3 4 5แล้วก็6ครับเห็นแล้วแล้วก็วนกลับมาแล้วก็1 2เหมือนเดิมอย่าลืมกระโดดยิงก่อนด้วย เดี๋ยวมีขออนุญาตไปโซโลดันมิโนทอร์เน็ตให้ดูนะครับ หมีไปลองเซอร์เบลัสแล้วมันหมีตายไป2รอบแต่ก็ผ่านนะ จะเอาเซอร์เบลัสแบบโซโลไหมล่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูไหม แต่มิโนทอร์นี่ไม่ตายเลยครับสบายๆก็ไม่สบายมากมีคนถามระหว่างอะโคแบทกับ Bowmaster ถ้าเป็นเรื่องตีบอส1-1อะ Bowmaster เก่งเอ้ยไม่ใช่อะโคแบทคล่องตัวและเก่งกว่านะ เพราะว่า PC ตอนโอ้ยหมีไปได้ดูมันมีมิโนทอร์มาซ้ายกับขวาเราก็หยอดยิงไปก่อนเลยครับเสร็จแล้วทำไงครับเราก็ถ้าโดนจังหวะเขากระโดดขี่หุ่นยังไงครับมีคลิปสอนเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีขี่วัวก่อนแป๊บนึงนะขี่หุ่นน่าจะ Ragnarok เดี๋ยวมีส่งให้แล้วกันนะครับขออภัยเล่นอยู่เนาะ เพื่อสังเกตมา damage เราค่อนข้างแรงมากครับในการยิงแต่ละครั้งคือ Bowmaster ตอน36มันจะมีท่าเพิ่มระยะการยิงมันจะยิงไกลสุดในเกมเวลายิงเน็ตเพื่อนๆจะสบายมากครับ ก็มีสรุปให้นะนี่เห็นไหมถ้า ตั้งป้อมยิงแรงไหมดอกละหมื่นกว่าเห็นไหมนี่หมียังไม่ได้ใส่ซิลของตั้งป้อมเลยนะแล้วก็ Attack ยังไม่เยอะถ้า Attack 2,000 คีหมี80แล้วก็มีซิลตั้งป้อมนะ20,000 30,000อ่ะ20,000 30,000ยิง6นัดอ่ะบอสตายไปละแต่ว่าการเล่น Bowmaster ก็ต้องมีของด้วยนะถ้าเกิดจะไปโซโลสรุปอะโคแบทโซโลดีกว่าถ้าเกิดตีบอส1-1อะนะแต่ว่า ถ้าเป็นลงเน็ต4-4อย่างเงี้ยลง4คนหรือว่า PVP มีให้ Bowmaster เก่งกว่าเพราะว่า Bowmaster มันยิงไกลครับเราไม่ต้องไปเข้าแรกอะโคแบทจะมีปัญหาคือต้องเข้าแรกนี่แหละแล้วบอสเน็ตหลังๆนี่ตีแรงมากนะบางทีถ้าไม่ทำของก็อาจจะเจ็บนิดนึงได้นะครับแต่ถ้าเกิดถาม จากที่หมีเคยเล่นมาก่อนตัวเมื่อก่อนหมีเล่นอะโคแบทนะหมีว่าอะโคแบทมันกว่าเยอะโอ้ไอ้ท่ากระโดดเหยียบหัวเตะ สนุกอ่ะเนี่ย Bowmaster มันจะมีข้อเสียถ้าโดนลุมครับโดนลุมแล้วต้องเอาตัวรอดให้ได้ด้วยนะ นี่ครับแต่ถ้ากระโดดยิงแรงมากนะ นั่นน่ะยิงแค่นั้นน่ะเป็นหมื่นแล้วนั่นน่ะนี่ครับยิงให้ล้มก่อนครับ ไอ้ตรงนี้มันกวนนิดนึงเพราะมันมีนักเวทถ้าเกิดมันมีแต่วัวนี่สบายครับเดี๋ยวขอฆ่านักเวทก่อน ตายไปหนึ่งตัวครับ พี่หมีผมว่าการทำไกด์ฟาร์มของเอาไปฝนดาวตก อ๋อถ้า Dragon Nest หมีแนะนำทำแค่มิโนทอร์แล้วก็ มิโนทอร์ถูกแล้วครับเซตแรกแล้วก็ค่อยเลื่อนไปทำ เซอร์เบลัสแล้วก็ไปรอทำไอ้นี่ชื่ออะไรนะหมีลืมขออภัยเซต40แมติคอร์แมติคอร์เสร็จแล้วก็ไปทำซีดากอนหลักๆก็มีแค่นี้แหละ เนี่ยเพื่อนเห็นว่าถ้า magic เราอะต่อให้หมีไม่มี INT กับM attack เท่าไหร่มันก็ยิงแรงอยู่นะ หมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดสมมติเอา M attack สุดมันจะแรงหรือเปล่าท่าพวกเนี้ย อาจจะแรงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าคือ ไม่รู้อะที่หมีลองแล้วหมีว่ามันเบาอะหมีมาใส่กายภาพดีกว่าแล้วก็หมีไปดูมา ฝรั่งเล่นอย่างเงี้ยเขาก็ชาร์จป้อมยิงกันหมดอะดอกละ150,000อย่างเงี้ย นี่ครับบอสมาเราก็เปิดได้เป็นไงธนูดาวตกยิงอย่างแรงเลยนะแต่เพื่อนๆก็ต้องเปิดจังหวะให้ได้ครับอุ้ยโหอย่างเงี้ยธนูสวนครับ นี่แรงนะน่ะท่าเนี้ย สวยแล้วถ้าเราโดน slow อย่างนี้นะ หนียากครับแต่พยายามหนีได้ครับอย่าลืมเวลาถ้าเกิดโดนเข้าใกล้ตัวก็พยายามสไลด์แล้วก็กระโดดตีลังกาหนีครับ ตัวเราต้องอย่าให้อีกฝั่งหนึ่งเข้านะครับจะไม่เหมือน Acrobat นะ Acrobat นี่ศัตรูเข้ามาใกล้ยิ่งชอบมันจะเหมือนกันอะการเล่นนะครับ มีชอบ Acrobat ตรงที่มันเหยียบหัว <laughs> ชอบเหยียบหัวมันสนุกดี ตัวเราช้าแต่ damage แรงครับเห็นไหม อันนี้หมียังไม่ได้ตั้งป้อมยิงเลยนะเนี่ย จะเก็บไปยิงบอสครับแต่คงใส่คงไม่ได้แล้วแหละ เบอร์ติดไฟฟ้าช็อตถ้าเสียอาจจะยิงครับได้ยิง ไปอย่างดอกเรา 8,000 ไม่ติดคีครับโอ้ย 3,000 โอ้ยชิบหายหลุด ออกไปครับ นี่แรงนั้นน่ะครึ่งหลอดแล้วนั่นน่ะถ้ากระโดดยิงอะ แต่ถ้ากระโดดยิงต้องมีP attack ที่เยอะนะ ถ้า P attack น้อยหมียิงโคตรเบาเลย เอาครับมาในส่วนอ้าวมิโนทอร์เหรอ มิโนทอร์ถ้าเนี่ยไอ้ท่าปลามันกวนครับเราไปยิงแรกไม่ได้นะล้มนะครับ อันนี้เรารอไปก่อนจังหวะดีครับ ไม่ดาวครับไม่เป็นไรครับไม่ดาวก็ท่าอื่นไปครับ หลบครับ เอาไปฝนดาวตก โอ้ยหลบก่อนครับไม่ได้ครับ เล่นBowmaster ก็ต้อง step หลบดีๆด้วยนะครับเพราะตัวเราไม่โดนเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ หมีไม่มีโอกาสได้ตั้งป้อมเลยเพราะว่าไอ้มิโนทอร์มันชอบแบบ อันนี้ก็โหลดหลบครับเอาละเดี๋ยวหมีสวนเลยแล้วกันมาเอานี่ไปก่อนแล้วกันมา เมื่อกี้หมีน่าตั้งป้อมนะไม่น่าเลยแต่ไม่เป็นไรครับท่าอื่นเราก็แรงเอาละไอ้นะพอเราใช้แม่งตั้งป้อมโหพอตั้งป้อมเสร็จแม่งบาเลยเนี่ยมันชอบอย่างเงี้ยแหละมันจะมีปัญหาถ้าเกิดเรามาโซโล่อ่ะมันจะโอกาสได้ตั้งป้อมค่อนข้างยากอยู่นิดนึงครับถ้าเกิดบอสไวๆอะนะแต่ถ้าบอสช้าๆก็ได้ยิงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปลงแนทกับเพื่อนๆไงก็ได้ยิงเพราะว่ามันมี4คนไงอันนี้มันล็อกเราคนเดียวใช่ปะล่ะ ต้องหาจังหวะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันอย่างนี้เราก็ใช้ท่าอื่นก็ได้ครับเราก็มีท่าอื่นนะครับหลบมันหน่อยครับหลบมันหน่อยนี่ถอต่อสักนิดนึงไป ฝนดาวตก โอ้เต็มเต็มมิโนทอร์ครับโอ้เห็นไหมโดนเต็มเต็มนี่หลดหมดเป็นหลอดอะถือว่าแรงนะแต่ว่าอาจจะแบบนี่กระโดดยิง เฮ้ยโอ้โหหลบครับเฮ้ยยังไปโดนขึ้นดาบอีกกูโอ้โหจะจบสวยๆแล้วโอ้โหพลาดครับหมีกระโดดแล้วมันไม่กระโดดว่ะ โอ้กูโดนอีกรองโอ้โหโดนเต็มเต็ม3จังหวะเลยครับจะจบสวยๆไม่ได้เอานี่ไปโอ้โหมันยังให้กูล้มอยู่เลยแล้วเนี่ยใจเย็นครับเพื่อนโดนไอ้นี่ครับใช้ skill ไม่ได้โอ้ยถอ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 ยตายเถอะพี่บัว เอ๊ะ magic ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยขนาดหมีไม่มี magic นี่ยิงดอกละ1,500เลยเหรอวะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าหมีมั่นใจว่าตั้งป้อมแรงกว่า เพราะอย่างถ้าเกิดดูไกด์ฝรั่งเขาก็เล่นแต่Bowmaster เขาก็เล่นแต่สายโจมตีกายภาพนะ มีเห็นเขาตั้งป้อมทีเป็น150,000อยากให้ทำไกด์ในเกมนี้มาบอกได้